สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวอุปกรณ์ที่ชื่อ soundpeat ที ทู นะครับ หูฟังตัว soundpeat ที ทู รุ่นนี้เนี่ย มันจะมีระบบตัดเสียง anc ด้วยนะครับ แล้วก็มี Ambient Mode ก็คือดูดเสียงเข้ามาเนี่ย พอเราได้ตัวกล่อง soundpeat ออกมาเนี่ย ข้างในมันจะอยู่มีตัวแผ่นพลาสติก แผ่นโฟมนะครับ นิ่มๆอยู่ แล้วก็ตัวข้างในเนี่ยมันจะแพ็คมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวกคู่มือ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพวกสายชาร์จนะครับ น่าจะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็ไม่มีหัวแถมมานะครับ ตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ที่เรื่องของราคานะครับ เพราะว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยราคาปกติราคาเต็มมันอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าช่วง flash sale จะเหลือประมาณ สามร้อย กว่าบาท แบรนด์ soundpeat เนี่ยเป็นแบรนด์หูฟังที่เรียกว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวเนื้อวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกด้านนะครับ งานประกอบถ้าจับผิวภายนอกเนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นหนัง แต่ว่าจริงๆมันจะเป็นตัวพลาสติกนะครับ พอถอดตัวหูฟังออกมาเนี่ยก็จะเจอตัวหูฟัง soundpeat อยู่ด้านในนะครับ พอเปิดกล่องออกมาเนี่ยถ้าเปิดที่โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์อื่นมันก็จะขึ้นให้เชื่อมต่อ soundpeat ที ทู นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของ Quick Setting นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเป็นบลูทูธ ห้าจุดสี่ นะครับ รองรับการเชื่อมต่อได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์ ก็ถือว่าเป็นหูฟังตัว สอง อุปกรณ์ที่ราคาค่อนข้างเรียกว่าคุ้มค่านะครับ สามร้อย กว่าบาท งานประกอบบานพับเนี่ยก็เรียกว่าไม่ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับพวกหูฟังตัวเป็นพัน แต่ถ้าเกิดในราคา สามร้อย กว่าบาทเนี่ยผมว่าก็ถือว่างานประกอบดูหรูเกินราคานะครับ ส่วนเรื่องตัวเสียงเนี่ยผมลองทดสอบมาแล้วเนี่ย คือถ้าเอาให้ฟังประมาณพวก <coughs> ดูหนังดูละครดูคอนเทนต์ทั่วไปเนี่ย ผมว่าโอเคเลย แต่ว่าถ้าเกิดฟังเพลงเนี่ยก็เรียกว่าพอแค่พอฟังได้นะครับ อย่าไปเทียบกับพวกหูฟังตัวละสักหลักพันขึ้นเนี่ย ความใสจะไม่มีนะครับ แต่เบสเรียกว่ามีอยู่ เสียงจะออกค่อนข้างอู้ๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดเทียบในเรื่องของราคา สองถึงสามร้อย บาทเนี่ย ก็ถือว่าดีกว่าตัว สองถึงสามร้อย บาทเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยได้รับประกันอีก หก เดือนนะครับ สามารถลงทะเบียนรับประกันได้ ก็ถือว่าใครอยากหาหูฟังราคาไม่แพงนะครับ ก็แนะนำนะครับ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพเสียงอย่าไปถึงกับเรียกว่าคาดหวังว่ามันจะจะดีมากนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ดีกว่าหูฟัง สองถึงสามร้อย ในท้องตลาดที่ขายกันแน่นอนนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานมันเนี่ยก็จะเหมือน soundpeat ทั่วไปนะครับ มีลักษณะของการแตะหูฟังด้านขวานะครับ เป็นเพิ่มเสียงด้านซ้ายเป็นลดเสียง ถ้าแตะค้างด้านซ้ายเนี่ยมันจะเปิด anc แล้วก็เปิด Ambient นะครับ แล้วก็เปิดเป็น normal ก็คือโหมดปกติ มี game mode นะครับสำหรับคนที่ต้องการหูฟังราคาไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็สั่งให้เพื่อนอยู่ ก็เพื่อนก็ชอบใจอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ